ทุกคนเคยเห็นพาสปอร์ตของคนญี่ปุ่นไหมครับ อันนี้นะคะ อันนี้นะคะ สีน้ำเงินอันนี้ห้าปีครับแล้วก็สีแดงมีสิบปีนะครับผมมีอันนี้นะคะ ก็เร็วๆนี้อ่ะผมไปเที่ยวเมืองไทยใช่ไหมครับก็เลยผมหาว่า เอ๊ะพาสปอร์ตอยู่ที่ไหนไหนบ้านนะ แล้วก็เจอแล้วนะครับ แต่ว่าเจอแล้วตกใจหมดเลยว่ามันหมดอายุแล้วครับก็เลยผมรีบทำใหม่มาแล้วนะคะ แล้วก็ได้อันนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่อยากให้ทุกคนดูวันนี้มันคือดีไซน์ข้างในพาสปอร์ตญี่ปุ่นนะคะ ก็เปลี่ยนแปลงเยอะมากนะคะ ประมาณ สิบ ปีที่ผ่านมาอะผมไม่ได้ไปต่างประเทศนะคะ ก็เลยผมไม่รู้ตัวว่าดีไซน์เปลี่ยนเป็นแบบนี้นะคะ ก็มันเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นมากนะครับ ก็น่ารักมากเลยนะคะ ก็เลยผมอ่ะวันนี้ให้ดูนะครับ อันนี้น่าจะผมครับ <laughs> หน้าที่สำคัญมากไม่ให้ดูนะคะ อันตรายมาก ตรงนี้น่าจะเป็นกดสแตมป์นะคะ ถ้าไปเที่ยวต่างประเทศก็อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร security ปะ security กดกดสแตมป์นะครับ ก็เมื่อก่อนอ่ะตรงนี้นะน่าจะเป็นสีขาวหมดเลยนะคะ แต่ว่ามันเปลี่ยนแปลงแล้วมีรูปภาพด้วยนะคะ รูปภาพญี่ปุ่นนะคะ ก็รูปภาพโบราณญี่ปุ่นครับ เห็นไหม อันนี้ทะเลอะสึนามิปะ แล้วก็ภูเขาฟูจิด้วยนะครับ สวยมากเลยอ่ะ แล้วก็ทุกหน้าอ่ะ รูปภาพไม่เหมือนกันเลยนะคะ ไม่มีรูปภาพเดียวกันนะคะ สุดยอดเลยอ่ะ น่ารักมาก ดูแล้วอันนี้ตื่นเต้นมากแล้วครับ ภูเขา น่ารักไหมอ่ะ ผมจะใช้อันนี้เดินทางไปเมืองไทยแล้วครับ เจอกันใหม่นะครับ แล้วก็ผมอยากเห็นว่าพาสปอร์ตอะทุกประเทศอะน่าจะเป็นยังไงบ้างอะอยากรู้ครับ จริงๆแล้วพาสปอร์ตของคนไทยก็ผมไม่เคยเห็นนะ ก็เลยอยากเห็นมากครับ